วันนี้ก็ส่งรถสวยๆนะครับ เป็น FC ภูเรือนะครับ วันอาทิตย์เราก็ยังส่งนะครับ ขอบคุณ FC ทั้งภูเรือมากๆนะครับ ท่านใดที่ต้องการรถสวยก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ รถดีๆสวยๆจอดรอลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ติดมัดจำนะครับ เมื่อวานนี้ก็ติดมัดจำเป็น MU49 นะครับ เป็น FC ทางใกล้บ้านของเสี่ยอ้วนเองครับหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ ยันมา51แรงนะครับ เป็น FC จากมุกดาหารนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมากนะครับ ส่วน FC ท่านไหนนะครับ ยังไม่ได้รถสวยๆไปใช้งาน ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 087-2244023 081-3201227 นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่าน โอ้ท่านที่ 3 <laughs> ลืมไปแล้วนะครับ FC ทางหล่มสัก <laughs> 3ท่านเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เป็น FC ทางหล่มสักด้วย 1 ท่านนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้ง 3 ท่านมากนะครับ <laughs> ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ ก็มาใช้โปรหน้าฝนของเสี่ยอ้วนนะครับ ส่วนลดพิเศษจุกๆกันไปเลยทุกคันนะครับ เริ่มต้นด้วยคันแรกเลยนะครับ คูโบต้า 4018 SP นะครับ SP คันนี้อยู่ที่ 410,000 บาทนะครับแหมราคาน่ารักเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนไม่ได้ราคานี้นะครับ SP ตัวนี้นะครับ สวยกริบเป็นงานไล่เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนไม่ได้ราคานี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรหน้าฝนนะครับ ก็ได้ราคาพิเศษไปนะครับ คันใดสนใจจะใช้โปรก็ด่วนๆนะครับ บุ้งกีราคาพิเศษนะครับ 490,000นะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนก็ไม่ได้ราคานี้เหมือนกันนะครับL5018 SP นะครับSP จัดโปรราคาพิเศษหน้าฝนอยู่ 3 คันนะครับ 4 คันเลยล่ะครับ <laughs> เริ่มต้นด้วย 490,000นะครับโอ้ SP ราคา 490,000นี่หายากมากเลยนะครับ FC ครับ 490,000คันนี้อยู่ที่ 520,000นะครับ โอ้โหถ้าไม่ใช่หน้าฝนไม่ได้นะครับ สภาพยางสวยอย่างนี้เลยนะครับ ตัวก็สวยอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนไม่ได้นะครับ จัดโปรหน้าฝนให้นะครับ สนใจก็มาใช้โปรกันนะครับ ตัวนี้ 390,000นะครับ ยันมา51แรงครับ คันไหนจัดโปรต่ออันนี้นะครับ SP คันนี้ก็สวยกริบเลยครับ สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ 530,000นะครับถ้าไม่ใช่หน้าฝนไม่ได้ราคานี้นะครับรถ400กว่าชั่วโมงครับ สวยกริบเลยนะครับ มาใช้โปรเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ แล้วก็มี MU49 MU57 นะครับ MU49 MU57 ตอนนี้เหลืออยู่ 4 คัน แล้วก็ MU57 1 คันนะครับ ก็มาใช้โปรหน้าฝนนะครับ โปรหน้าฝน MU49 ก็ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 MU57 ก็ดาวเริ่มต้น 50,000 นะครับ ส่วน L5018 นะครับ L5018 นี่ครับยังมีเรือเยอะอยู่นะครับ ลูกค้าแถวนี้ก็ 8 คันนะครับ 8 คันก็รอ FC รอลูกค้าอยู่ อันนี้ก็520,000 บาทนะครับ SP นะครับ คันนี้ 490,000นะครับ เป็น SP เลยนะครับ ลูกค้า <laughs> เป็น SP 5018 SP นะครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ SP นะครับ ก็เริ่มต้นด้วย 460,000 470,000 480,000นะครับ ก็มาใช้โปรกันนะครับ มีราคาพิเศษกันเยอะนะครับ สอบถามครับ ซื้อสดซื้อผ่อนโทรหานะครับ ตัวไหนผ่อนได้ ตัวไหนจัดเงินสดราคาพิเศษโทรหานะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนแจ้งราคาให้นะครับ แจ้งราคาให้โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 087-2244023 นะครับ รถคีบอ้อยนะครับ จอห์นเดียร์ 75 แรงนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ยังรอ FC อยู่นะครับ เมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ 85 แรงนะครับ 490,000นะครับ 6040 นะครับ นี่ดาว 100,000นะครับ ราคา 650,000นะครับ ยังอยู่นะครับ ยังรอ FC อยู่นะครับ เดินลัดเลาะมาทางนี้ก่อน <laughs> หลายท่านก็ไม่ได้ชมคลิปเสี่ยอ้วนหลายวันก็ถามมานะครับ ว่ารถเสี่ยอ้วนขายหมดหรือยังนะครับ เหลือรุ่นไหนอยู่มั่ง <laughs> ขายเยอะอยู่ครับบอก FC เลยนะครับ ขายเยอะอยู่ครับ แต่ไม่หมดนะครับ สินค้ามีเยอะจริงๆนะครับ ขายยังไงก็ไม่หมดนะครับ ยังรอลูกค้ายังรอ FC อยู่เหมือนเดิม ขายเยอะยังไงก็ไม่หมดนะครับ สนใจก็มารับโปรกันนะครับ มาใช้โปรหน้าฝนของเสี่ยอ้วนกันนะครับ 087-2244023 นะครับ ขายยังไงก็ไม่หมด <laughs> เยอะครับ มาใช้โปรหน้าฝนกันนะครับ 087-2244023 นะครับ มีเยอะอย่างนี้เลยนะครับ สนใจก็ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ รถดีๆ สวยๆ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจซื้อสดซื้อผ่อนก็โทรเข้ามานะครับ รถมีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็ MU49 นะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ เป็นวันหยุดเสี่ยอ้วนนะครับ วันนี้เปิดร้านครึ่งวันนะครับ แจ้ง FC หน่อย <laughs> หลายท่านก็เดินทางมานะครับ เดินทางมาวันอาทิตย์นะครับ บางทีก็ เสี่ยอ้วนแจ้งล่วงหน้านะครับ ดูรถได้ครึ่งวันนะครับ ถ้าเดินทางมาวันอาทิตย์ต้องเผื่อเวลาหน่อยนะครับ เดินทางมาวันอาทิตย์ต้องเผื่อเวลาหน่อย เดินทางมาแล้วดูรถได้ครึ่งวันนะครับ อยากดูนานๆ อยากทดลองนานๆนะครับ ก็เดินทางมาวันปกตินะครับ จันทร์ถึงเสาร์นะครับ เปิด ตั้งแต่1 โมงเช้า <laughs> ลิ้นไม่ไปด้วย เปิดตั้งแต่1โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับ สนใจมาดูตอนไหนก็ได้นะครับ เลทได้นะครับ1ทุ่มไม่สะใจนะครับ2ทุ่ม3ทุ่มแล้วแต่ FC แล้วแต่ลูกค้าจะดูนะครับ <laughs> ลิ้นกับปากไม่ไปด้วยกัน <laughs> ดีไม่กัดลิ้นตัวเอง <laughs> ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ ใครสนใจรถสวยๆ มาใช้โปรดีๆของเสี่ยอ้วนก็ จัดไปครับ จัดไปครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ